สวัสดีครับ เรายังอยู่กันในเกมมือถือที่เป็นกระแสของเกม Squid Game นะฮะ ไม่ต้องอันนี้เลย อ้าว ไม่ต้องกดเริ่มเหรอ <laughs> นึกว่าพูดว่าอะไร อ่ะ เกมนี้ก็อยู่ในหน้ามาแรงของ Play Store นะฮะ ชื่อว่า Survive It นะครับ เรามาลองดูว่ามันมีเกมอะไรบ้างนะฮะ Green Light Red Light หยุดแล้วนะเนี่ย อ่ะฮะ เดินไป หยุด ทำไมมันเล่นยากอย่างนี้ในเกมนี้ อ่ะหยุด เวลาเท่าไหร่ โอ้โห เวลา 30 วิ อ่ะอันนี้ช้าอันนี้ช้า ทันไหมเนี่ย อ๋อ มันมีเวลาบอกอยู่ อ๋อ เพิ่งเห็น อันนี้2 วิ ข้างหลัง 4 วิไปเลย เย้ เลดไร นี่ง่ายนี่ง่าย อันนี้ง่ายมาก มันดูเหมือนไม่ได้ออกแรงกันเลย เอาลากมาติดอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ย มัน4 5 6หมดเลยนี่2ด่านผ่านไป ด่านที่3กระโดดอ้าวล่วงไปอ้าวเราไปทีหลังได้ใช่ไหม ซ้ายขวาล่วงอีก ซ้ายซ้าย อ้าว ไม่มีคนกระโดดให้แล้ว มันขวาหมดเลยใช่ไหมเมื่อกี้ที่ล่วงลงไปเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะขวา อ่าฮะ แล้วก็ขวาอีกอันหนึ่ง โอ้โห ไม่ เพื่อนกระโดดไปก่อน ล่วงไปหนึ่ง ซ้ายก่อน ขวา ซ้าย อ่ะขวา อีกคนนึงไง ไปนำไปเลยเพื่อน ซ้ายล่วงขวา เอาละฮะซ้ายหรือขวานี้ มันล่วงอะไรมาก่อนเมื่อกี้ ซ้ายใช่ไหม น่าจะขวาแล้วกัน อ่ะขวาไป โอ้โห ยังจะล่วงอีก ไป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  ล่วง ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาเอาล่วงโอเค โอเค อ่ะฮะ เอา ไม่ไปให้มันผ่านเลยขวาล่วงขวาล่วง อันนี้น่าจะซ้ายล่วงขวาแล้วกัน ผ่านสักที เอานึกว่าชนะเลยยังมีอีก ลากไป ลากคุกกี้อันนี้เข็มอันเล็กมาก มันลากไม่ค่อยไป ต้องเลื่อนเมาส์ยาวมากกว่าจะไปทีละนิดแบบที่เขาให้มานี่ใครเป็นคนล่างให้ครับสามเหลี่ยมยังไงเนี่ย มันไม่เป็นสามเหลี่ยมเลย มันเหมือนข้าวปั้น easy ครับอะไรเนี่ยโยนลูกแก้วให้ลงหลุม อ๋อเล็งได้ อย่างนี้ใช่ไหม ให้ลงหลุม เราคนขวานะฮะ คนซ้ายโยนไปไม่ลง สองลูกแล้ว โอ้ยเพื่อนก็ลง สามลูกไป อ่ะ เพื่อนแพ้ไปฮะ อ๋อเดินเก็บเงิน มีอย่างงี้ด้วยเหรอโอ้เดี๋ยวตุ๊กตายิง ตุ๊กตายิงเลเซอร์ มาครึ่งตัวมาแต่หัวแต่ยิงเลเซอร์โดนด้วย ต้องดูที่ตุ๊กตาด้วยฮะ เล็งมาด้านไหน เก็บเงินไป ฮะ เงินเอาไปทำอะไรอ่ะ ซื้ออะไรได้ ยิงตาซ้ายอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยซ้ายหรือขวานะขวาใช่ไหมโอ้โหจะถึงอยู่ละ เกือบ กดปุ่มให้ชนะเพื่อรับเงินรางวัล แล้วผู้คุมจะเต้นทำไมเนี่ย ปุ่มไหนอ่ะ อ๋อมันมีหลายปุ่มเลย อันนี้แล้วกัน อะไรล่วงมาก้อนหิน แล้วก็เต้นอีก กวน อันบนแล้วกัน อะไรเป็ดยาง สีเหลือง แล้วมันจะเลือกถูกไหมเนี่ยปุ่มเยอะขนาดนี้ โอ้โหดาบมีด ตัวเป็นรอยหมดแล้ว สีน้ำเงินอันนี้แล้วกัน อะไรอีก โอ้ตะปู จะรู้ได้ยังไงว่าปุ่มไหน อันนี้แล้วกันสีฟ้าอ่อน ลุกขึ้นไปกด อะไรลงมาเงินเย่โอ้โห อ้าวเริ่มด่านแรกใหม่ <laughs> Red light Green light เกมต่อไปนะครับชื่อว่า Game of Billionaire นะฮะ ลักษณะเหมือนจะเป็นเกมวิ่ง วิ่งตรงไปเลื่อนซ้ายขวา เฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนในที่ให้ดาวน์โหลดอ่ะ มันเป็นเกมวิ่งไม่ใช่หรอแล้วนี่คือตัวอะไรเนี่ย อ้าว ฮะหยุด โอ้โห นี่ไง Game of Billionaire นะฮะ นี่คือตัวอย่างเกม หน้าตาเป็นอย่างนี้ ทำไมเข้าไปในเกมเป็นแบบเมื่อกี้ล่ะ เอ๊ เขาเส้นชัยหมดเลย มีด่านอื่นด้วยโอเค เขาแถวเลือก ขวาบน สามเหลี่ยมกับหัวโอ้โห โอ้โห มันกดค้างได้เลยไหมเนี่ย เราไม่ต้องลากนะฮะกดอย่างเดียว กดอย่างเดียว เรียบร้อยเหลืออีก1 วิเป็นไง อย่าเกินอย่าเกิน อ่าฮะ เอ้ยลงมาลงมา ลงมาทีละคนทีละคน ทีละคนจนกว่าจะหมด เรียบร้อย Day 4 Season 1 อ่ะลูกแก้ว เล่นยังไงเดี๋ยวนะลูกแก้วหรือเป่ายิงฉุบโอ้ อ๋อนี่ตาของบอท ต่อไปตาเรา คืออะไรอ่ะ เราค้อนแล้วกันเอากดไม่ทันได้กระดาษ What มีอีกไหม Day 5 ด่านที่5กระจกอ้าวเราก่อนเหรอ ทำไมไม่ให้เพื่อนกระโดดก่อนล่ะ ซ้ายแล้วกัน อ๋อมีบอกขวา ขวา ซ้าย ซ้าย แล้วก็ซ้าย เอามีคนล่วงอุตส่าห์กระโดดให้ก่อนแล้วนะยังจะล่วงอีกเหรอ ล่วงได้ยังไงตรงนั้นอ้าวคนอื่น Day 6 วันที่6นี่ไงอันนี้หรือเปล่าในรูปเมื่อกี้ <laughs> วิ่งเก็บอ่ะฮะ เก็บผลไม้และเบอร์เกอร์ เสริมกำลังแถบพลังอยู่ซ้ายมือ เพื่อไปสู้กับเขาโอ้โห น้องไก่ดิบ ของกินเพียบเต็มแล้วพลัง เอาสู้กับผู้คุมเหรอ สู้กับผู้คุม มือเปล่า What อ้าวชนะยัง ลุกขึ้นไม่ได้อยู่ โอ้ยเราล่วง เดี๋ยวก่อน โอ้โหฟาดหางเป็นไง ชนะซีซั่น1 Day 7 ซีซั่น2ด่านเดิมไหม เหมือนเดิมฮะวนกลับมาด่านเดิมอ่ะเกมนี้อันดับ1เลยนะฮะ456 Survival Game นะครับ มาลองโหลดดูสิฟังไม่ออกว่านับว่าอะไรพูดว่าอะไร แต่ถึงแล้วครับผม ต้องลากไหมอันนี้ เอาเดี๋ยวดิเดี๋ยว <laughs> ดิเข็มอยู่ตรงไหนเข็มอยู่ตรงไหนอะ ลากตรงเมาส์เลยใช่ไหม แกะไปโอ้โห พี่ก็ใจร้อนเหลือเกิน ลองคลิกเบาๆดู อ๋อแกะรอบนอกแกะรอบนอกอะฮะ อย่าไปกดที่เส้น อะฮะ โอเคโอเคไม่ยากไม่ยาก อย่าไปโดนที่เส้นอย่าไปโดนที่เส้น เวลาใกล้หมดแล้วนิดเดียวเรียบร้อยนี่ หักคุกกี้ อ๋อนี่ง่ายมากเลย ลากอย่างเดียว อ้าวไม่มีคนกระโดดให้ดูก่อน เลือกเองมีคำใบ้ไหมมีนี่โอ้โห โอเคขวา ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ง่าย อ้าว หมดแล้วเหรอ กลับมาด่านเดิมฮะ อ่ะ โอเคครับ นี่คือเกมมือถือแนว Squid Game นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ